เพื่อนๆรุ่นเดียวกันเป็นไหมคะ มีอาการนอนไม่หลับ หรือว่าหลับแล้วก็ต้องตื่นขึ้นมานะคะ เพราะว่าร้อนวูบบริเวณคอบริเวณหลังค่ะ ทำให้การนอนเนี่ยนอนได้ไม่ค่อยเต็มที่ค่ะ ตื่นเช้ามาอ่อนเพลีย รู้สึกว่าไม่ค่อยอยากตื่น อารมณ์ก็แปรปรวนนะคะ หงุดหงิดง่ายค่ะ รู้ไหมคะอาการเหล่านี้เป็นอาการของผู้หญิงวัยทองนะคะ เป็นแล้วเนี่ยทรมานมากค่ะ เพราะว่าทำให้เรานอนไม่ค่อยได้ค่ะ เพื่อนต่ายก็เลยแนะนำให้รู้จักผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเมริสาค่ะ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเมริสาทำมาจากธรรมชาติ 5 ตัวนะคะ ตังกุยชาเขียวองุ่นเปลือกสนทับทิมนะคะ ทานแล้วรู้สึกว่าเปลี่ยนไปค่ะ รู้สึกว่าการนอนเนี่ยยาวขึ้นถึงเช้านะคะ และอาการร้อนวูบๆวาบๆพวกนี้หายไปค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตกขาวหายไปนะคะ กลิ่นคาวน้องสาวก็หายไปด้วย แต่เองรู้สึกว่าทานแล้วเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมากนะคะ มีคนทักนะคะว่าไปทำอะไรมาผิวดีขึ้นนะสำหรับคนที่สนใจนะคะ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเมริสาทานง่ายค่ะ เพียงวันละ 2 เม็ดก่อนนอนเท่านั้นเองนะคะ และที่สำคัญราคาไม่แพงค่ะ 390 บาทนะคะ ลองทานดูนะคะ ทานแล้วจะแก้ปัญหาผู้หญิงวัยทองได้ค่ะ ไม่ต้องกลัวสารตกค้างแล้วก็มีอย.รับรองค่ะ